ลอง test ตัว demo นะครับ ตัวนี้เป็นชุดวงจรล็อกเกอร์ขายสินค้านะครับ สังเกตดูจะมีกรอยู่ 3 ตัว ตัวนี้ได้ทั้งหมด 18 ช่องนะครับ มีจอแสดงผลนะปึ๊บมาที่ control ผ่านตัวปุ่มกดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องรับเหรียญผมยังไม่ได้ต่อนะครับ จะเป็น 3 พอร์ตนี้ ไฟบวกไฟลบแล้วก็สัญญาณนะครับ ต่อเครื่องรับเหรียญได้ต่อเครื่องสแกนได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตการต่อกรทั้งหมด 18 ตัวนะครับ นี่ไล่มาถึงตรงนี้เลย ตัวนี้ต่อจอออกปุ๊บ I2C ตัวนี้ต่อเป็นปุ่มกดนะครับ ตัวนี้ผมใส่เครดิตไว้แล้ว 115 บาทนะครับ จะเลือกได้0จะมีทั้งหมด 18 ช่องนะครับ 01 ถึง 18 นะครับ ใส่เครดิตไป 15 บาท คราวนี้เขาจะกดให้เลือกตัวช่องนะครับ ผมกดเบอร์ 01 นะ02 ดีกว่า 01 ปลดล็อกไปแล้วนะครับ 02 ปุ๊บ หน้าจอจะขึ้น 02 มา หลังจากนั้นกดปุ่ม sharp นะครับ นี่ ตัวนี้ช่อง 2 นะครับ ก่อนปลดล็อกทำการปลดล็อกเราก็ ลูกค้าก็จะเอาสินค้าออกจากตัวช่องล็อกเกอร์นะครับ ก็เป็นช่อง 2 นั่นเองนะครับ อันนี้ช่อง 3 นะปุ๊บเครดิตมันจะเหลืออยู่105 105 บาทนะครับ ผมกดช่อง 3 นะ 03 นะครับ จอขึ้น 03 กด sharp นะครับ นะโอเค ช่องนี้ก็จะทำการปลดล็อกช่อง 3 ก็จะปลดล็อกออก แล้วก็หักยอดเครดิตออกไปนะครับ ตอนนี้เหลือ 90 บาท ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ กำหนดราคาได้ทุกช่องนะครับ นี้จะเป็นโหมดการกำหนดราคานะครับ จะมีวิธีกดอยู่นะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง select channel นะครับ ตั้งราคาได้ทั้งหมด 18 ช่องเลยนะครับ ราคาไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ แล้วแต่ว่าจะใส่ราคาเท่าไหร่ จะขายช่องนั้นนะราคาเท่าไหร่ก็ได้ สามารถกดเลือกได้ อันนี้ผมกด เป็น อันนี้ขอให้เลือกช่องก่อนนะ กดช่อง 0ช่องที่ 1 set price นะครับ เราก็กำหนดราคา ผมกำหนดไว้ที่ 5 บาท 1 2 3 5 บาทนะครับ กด next สามารถกำหนดได้ถึง 99 999 บาทเลยนะครับ ต่อไปกำหนด ราคาช่องที่ 2 ก็ใส่ไพ่ไป 0 1 0ช่องที่ 2 ผมขาย 10 บาทนะครับ ช่องที่ 3 กดต่อไปปึ๊บกำหนดไว้ที่ 15 บาทแล้วกัน นี่นะครับ กด next ปึ้งก็จะเป็นเซตแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใส่จำนวนช่องที่จะกำหนดราคา แล้วก็ตามด้วยราคากดสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆ จนครบ 18 ช่อง ก็อยู่ที่เราว่าจะใส่สินค้าช่องนั้นเป็นอะไรขายเท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็นหน้าจอการ เช็คราคานะครับ ว่าเรากำหนดราคาเป็นเท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้ผมกำหนดช่อง 01 5 บาท 02 10 บาท 03 15 บาท 04 10 20 บาทนะครับ กด next นะครับ ด้านล่างก็จะมีเลขกด next เลข 6 กดดอกจันออกนะครับ นี่คือราคาทั้งหมด 18 ช่องที่เราสามารถดูได้ผ่านหน้าจอเลยนะครับ นี่เห็นไหม17 18 นี่ เราดูอันนี้หน้าจอการเช็คราคาว่าเรากำหนดราคาขายเนี่ยเท่าไหร่บ้าง ช่องไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้เป็นการดูราคา วันนี้อีก ฟังก์ชันหนึ่งจะมี 3 ฟังก์ชันนะ ฟังก์ชันกำหนดราคา ฟังก์ชันดูราคาที่ตั้ง แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชันนี้ อันนี้เป็นฟังก์ชันการเติมของนะครับเราสามารถกดเข้าฟังก์ชันตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ กดเติมของได้เลย สมมุติว่าของชิ้นนั้นอ่ะ มันจะ การที่เป็นล็อกเกอร์มันจะขายได้แค่ครั้งเดียวชิ้นเดียว เหมาะกับสินค้าที่ราคาสูงๆ 2 3 4 500 ว่าไปนะครับ ก็คือขายปุ๊บ ตัวช่องนั้นก็จะไม่มีของอยู่นะครับ เราก็จะทำการเติมของ อย่างที่นี้นะครับ ผมจะ เติมของในช่องที่ 01 ผมก็กดไป 01 นะครับ ผมกดโอเค ปุ๊บ กรหมายเลข1ก็จะเปิด เราก็เอาของเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็เครื่องจะทำการ restock อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วช่อง 02 ไปข้ามไป 03 ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียงกันนะครับ ปุ๊บอันนี้ช่อง 3 เปิดนะครับ นี่ ช่อง 3 ปุ๊บ ต่อไปช่อง 02 เราก็พิมพ์ไปนะครับ ปุ๊บช่อง 2 เวลาช่องไหนเปิดมันจะมีไฟ LED ติดด้วยนะครับ อันนี้ช่อง 2เราก็ทำการใส่ของเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดออกเดี๋ยวไป 18 เลยก็ได้ลอง 18 อีกช่องหนึ่งกด นี่ 18 ช่องนี้ไฟติด มันจะอยู่ช่องนี้แต่ไม่ได้ต่อกรไว้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นหมายเลข 22 ซึ่งในวงจรเราไม่มี เรากดมันจะกดไม่ได้นะครับ อันนี้หน้าจอการซื้อขายนะครับ ปกติเลยก็จะมีบรรทัดแรกเครดิตนะครับ เมื่อเครดิตครบตามจำนวน ช่องสินค้าที่ราคาน้อยที่สุด มันจะขึ้นให้กด select นะครับ อย่างช่อง1เนี้ยกำหนดราคาไว้เมื่อกี้ที่ 5 บาทนะครับ ก็สามารถกดได้ แต่ว่าช่อง 2 ราคา 10 บาทนะครับผมกดนะ 02 ผมจะซื้อช่อง 2 แต่ช่อง 2 ผมตั้งราคาไว้ 10 บาทนะครับ ผมกด enter ปุ๊บ มันจะกดออกไม่ได้ เพราะว่าราคาไม่ถึงต้องเป็น 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าผมกดเลือกช่องที่ 1 ซึ่งกำหนดราคาไว้ 5 บาทนะครับ ผมกดปุ๊บ ช่องที่ 1 จะถูกปลดล็อกออกมาแล้วเราก็หยิบของออกมานะครับ นี่ผมหยอดไป 12 บาทแล้วนะครับ รู้สึกช่อง 4 นะครับ ผมจะลองกดนะ 04 นะครับ กดปุ๊บ ไม่ได้ เพราะว่าช่อง 4 เนี่ยกำหนดไว้ 20 บาทนะครับ แต่ผมกดช่อง 2 ได้ ช่อง 2 กำหนดไว้ 10 บาท แต่ถ้าเราจะเอาช่อง 1 เนี่ยก็จะได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าซื้อแล้วของก็จะหมดในสต็อกใช่ไหมครับ ลองกด 02 นะ ปึ๊บ ช่อง 2 unlock เรียบร้อยนะครับ เติมเงินผมสแกนเงินหยอดเงินเข้าไปใหม่เป็น 12 บาทนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้กดช่องที่ 2 ไปแล้วช่องที่ 2 ถูกหยิบของออกไปแล้วใช่ไหมครับ ผมจะกดช่อง 02 อีก 1 ครั้งนะครับ ปึ้ง ผมจะกดไม่ได้ มันจะขึ้นแบบนี้ sold out นะครับ กด 02 นะครับ กดช่องเดิมไม่ได้ นี่ขึ้นโซเอาเพราะว่าช่อง 2 ถูกขายไปแล้วนะครับ ผมจะสามารถกดช่องอื่นได้นะครับ ช่อง 3 เนี่ยก็ช่อง 3 ก็ไม่ได้ เพราะว่าเงินไม่ถึง เดี๋ยวยอดเงินเพิ่ม นี้ยอดไปเยอะเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ02 03นี้ 03 กดได้แล้วนะครับ คราวนี้พอ 03 ปลดล็อกปุ๊บ 03 จะกดออกไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเราเอาของลูกค้าเอาของออกมาแล้วนะครับ เราจะต้องทำการ restock ก่อนนี่ อันนี้ยอดคงเหลือก็จะลดลงเรื่อยๆ ตามปริมาณราคาขายของช่องนั้นๆนะครับ03 อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บนี่เห็นไหมโซเอาแล้วนะครับ เราจะต้องกดเข้าไปเติมของอีกทีหนึ่งอันนี้คือรายละเอียดนะ วงจร ตู้ล็อกเกอร์ขายสินค้านะครับ ตัวนี้ใช้ได้ 18 ช่อง ผมก็กำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะอาจจะตีกล่องทำตู้อีกทีหนึ่ง control ด้วยตัวปุ่มกดเลือกช่องได้ มีจอแสดงผลฟังก์ชันการทำงานก็คือตั้งราคาได้ ดูราคาแต่ละช่อง แล้วก็ ปลดล็อกในการเติมสินค้า เกือบจะครบหมดแล้ว ไม่น่าจะขาดอะไรแล้วนะครับ เหลือไม่ได้ต่อเครื่องรับเหรียญให้ดูแค่นั้นเองนะครับ ก็สนใจติดต่อทางเพจมาได้นะครับ รับออกแบบนะว่าอยากได้กี่ช่องอะไรยังไง ฟังก์ชันแบบไหน อันนี้ก็เบื้องต้น เดี๋ยวไปใส่ตัว เราก็ซื้อตู้ล็อกเก็ตมาเลย ตู้ล็อกเกอร์นะครับ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์พวกนี้ไปติดตั้ง อันนี้ก็ติดตั้งที่บานประตูได้เลยนะครับ มันจะเป็นกลอนแม่เหล็กจ่ายไฟปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมา แต่ถ้าไม่จ่ายไฟมันก็จะถูกล็อกอยู่อย่างนั้นนะครับ